ก่อนหน้าที่จะทราบข่าวจากแถลงการก็ยังคงมีข้าราชการแล้วก็มีพนักงานจำนวนมากที่พร้อมใจกันร่วมกันสวดมนต์ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีให้พระองค์ทรงหายจากประชวรรวมทั้งให้มีพระพลานามัยแข็งแรงค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.นิมนต์พระสงฆ์จำนวนสิบรูปจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกร่วมในพิธีร่วมกันสวดมนต์ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พลอากาศเอกธเรศ ปุณศรีประธานคณะกรรมการกสทช.ซึ่งเป็นประธานนำสวดกล่าวว่าพนักงานข้าราชการกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คนได้พร้อมใจการสวมเสื้อสีเหลืองเพื่อแสดงความจงรักภักดีและร่วมกันสวดมนต์เพื่อถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงหายประชวรและมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์ สำหรับบทสวดมนต์มีหลายบทเช่นบทสวดโพชฌังคปริตรบทธรรมจักกัปปวัตนสูตรพุทธชัยมงคลคาถามงคลจักรวาลใหญ่พระบทภูมิพลมหาราชซึ่งเป็นบทสวดมนต์พิเศษเริ่มสวดกันตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีรวม หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ เช่นเดียวกับนายสรศักดิ์เพียรเวชเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนำข้าราชการเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนประจำรัฐสภาสวดมนต์ร่วมกันสวดมนต์ในบทโพชฌังคปริตรจำนวนสามจบและร่วมใจกันสงบนิ่งตั้งจิตอธิษฐานนั่งสมาธิเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้หายจากพระอาการประชวร และร่วมกันกล่าวถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ขณะที่ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.พร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานและผู้โดยสารที่กำลังจะเดินทางกว่า แปดร้อย คนร่วมสวดมนต์บทโพชฌังคปริตรในงานรฟท.ร้อยดวงใจถวายในหลวงเพื่อถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยนิมนต์พระสงฆ์จำนวนสิบรูปมาร่วมในพิธี นายวุฒิชาติกัลยาณมิตรผู้ว่าการรฟท.กล่าวถึงการจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว บทสวดมนต์โพชฌังคปริตรเริ่มสวดตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยสวดกันทั้งหมด เก้า รอบค่ะ
มีความจงรักภักดีต่อ
ประสบกนิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศต่างตั้งจิตอธิษฐานและสวดมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงหายจากพระอาการประชวรค่ะ ประชาชนต่างหลั่งไหลไปที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารถนนราชดำเนินตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเพื่อสวดมนต์และเจริญภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ชาวบ้านบอกว่าไม่สามารถเดินทางไปโรงพยาบาลสิริราชได้จึงเดินทางมาที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารสถานที่สำคัญทางศาสนาซึ่งเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวพุทธภาคใต้ ส่วนที่วัดมุจลินทวาปีวิหารพระอารามหลวงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีประชาชนข้าราชการนักเรียนนักศึกษาพร้อมใจสวมเสื้อสีชมพูเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และสวดมนต์ตั้งจิตอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวร และที่บริเวณห้องโถงอาคารสามชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดยะลา นายดลเดชพัฒนารัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยพลตำรวจตรีรณศิลป์ผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้นำข้าราชการประชาชนกว่าสามร้อยคนสวมใส่เสื้อสีชมพูและเครื่องแบบราชการตำรวจทหารทำพิธีถวายพระพรเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวร ที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศอำเภอเมืองสกลนครนายวิทยาจันฉลองผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการทหารตำรวจประชาชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสวมใส่เสื้อสีเหลืองไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระองค์แสนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองดลบันดาลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระอาการดีขึ้นหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน ส่วนที่จังหวัดพะเยา นายณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรติผู้ว่าราชการจังหวัดได้ขอให้ส่วนราชการระดับจังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนร่วมกันส่งพลังอธิษฐานจิตน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยได้จัดตั้งโต๊ะหมู่บูชาเครื่องสักการะเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันอธิษฐานจิตลงนามถวายพระพรขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว และที่ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชรนายธานีธัญญาโพธผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการทหารตำรวจร่วมลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อขอให้มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและหายจากพระอาการประชวรเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทยอย่างล้นพ้น ที่จังหวัดสมุทรสงคราม นายคันฉัตรตันเสถียร ผู้ว่าราชการจังหวัด นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ ลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และได้จัดสถานที่บริเวณห้องโถงชั้นล่างศาลากลางจังหวัด เพื่อให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ได้ลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป